สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการหากินของนกปากห่างนะคะ นี่เขาชอบอยู่บนที่สูงจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคน นกปากห่างเขาก็จะหากินตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้จะเป็นทางน้ำล่องน้ำนะคะ ทุกคนแต่ได้ยินเสียงไก่ที่นี่เขาจะเลี้ยงไก่ค่ะ ช่างเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะคะ ทุกคนมองหาใหญ่เลย ตรงนี้เป็นทางน้ำธรรมชาติสงสัยแหล่งอาหารของเขาจะเยอะนะคะ แต่เนื่องจากเสียงไก่ซึ่งเป็นอุปสรรคนะคะ ตัวใหญ่เท่าๆกันเลยเขาก็จะสังเกตค่ะ ตัวใหญ่มาก แต่ตัวเนี้ยเขายืนบนเสาไฟเขายังตัวใหญ่ขนาดนี้เลย ถ้าเขายืนบนพื้นดินเนี่ยเขาจะตัวใหญ่ขนาดไหนคะทุกคนเขายืนอยู่บนที่สูงเขาเลยไม่บินหนี ถ้าเขายืนอยู่ข้างล่างเขาต้องบินหนีแน่เลย ถ้าเราจ้องเขาขนาดเนี้ยเขาน่าจะกลัวกล้อง เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพน่ารักน่ารักและการใช้ชีวิตของนกปากห่างเขาน่าจะคอยหาอาหารหาเหยื่อหาหอยเชอรี่อยู่อะค่ะ